มั่นใจฉันซ้อมมาเดินเดินเป๊ะเป๊ะมาตลอด เราสะดุดขาตัวเองได้เลยนะถ้าเกิดเราเจอมีความประมาทเกิดขึ้นน่ะ เนาะ
ต้องดิฟต้องเข้า Thai Face ละ
เออต้องไปบอกละเดี๋ยวต้องไป ในเมื่อคุณโทนี่เขาสนับสนุนไปได้20 ล้านสกลภพต้องสู้แล้วล่ะ
อ่ะเราจะคุยอะไรก่อนดีหัวข้อเราวันนี้นะคะฉันทามติใหม่
ก็เนี่ยเรื่องนี้แหละ ก็เนี่ยในเมื่อเธอจะมีฉันทามติใหม่ฉันก็จะมี
กับ นางแบบ หน้าใหม่
นางแบบของฉัน เออ อ่ะก็ เดี๋ยวก็เริ่มมีคนแซะแล้วอะไรหน้าไทยเป็นยังไง Thai face what is Thai face อะไรคือ Thai face เราบอกกันมาตลอดไม่ใช่เหรอครับว่าประเทศไทยเนี่ยมันเป็นแกงโฮะมันผสมมาหลายเชื้อชาติเหลือเกิน ก็เลยอยากรู้ว่าเออเขาเอาอะไรมาตัดสินเขาว่าเป็น Thai face
อุ้ยพี่เก๋แขกชอบมากเลยนะเขาทำ range อายุไว้กว้างมากก็คือ ประกวดได้ตั้งแต่อายุ 18 ถึง 30 ปี
ทั้งชายและหญิง
คนไทยจะก้าวไปสู่การเป็นโมเดลระดับโลก ได้ร่วมงานกับ
อืม
Modeling Agency ที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา คือ คำว่า Thai Face Top Model เนี่ยนะคะ คำว่า Thai Face มาจากไหน เราก็ต้องย้อนกลับไปที่การหาเสียง หลายๆเวทีของคุณโทนี่ในฐานะผู้ช่วยหาเสียงตอนนั้นน่าจะเป็นการหาเสียงนายกอบจ.ถ้ายังจำกันได้นะคะคุณโทนี่ไปหลายจังหวัด
อืมอืม
แล้วคุณโทนี่ก็พูดด้วยไม่ได้พูดด้วยภาษาโวก พูดด้วยภาษาแบบจะให้คนทั่วไปอ่ะเข้าใจได้ง่ายๆนั่นก็คือ
อืม
คุณโทนี่บอกว่าสมัยเนี้ย ในการเป็นนาง คือเวลาเรามองว่าคนหนึ่งคนนะคะ จะหารายได้เลี้ยงครอบครัวมันมีหลายวิธีเนาะเช่นเราอาจจะเป็นแม่ค้าเราอาจจะขับแท็กซี่เราอาจจะเป็นหมอนวด เป็นคนนวดไทยเป็นครูสอนโยคะครูสอนมวยไทยมันก็มีหลายอาชีพอะ ทีนี้
อืม
คุณโทนี่เขาก็บอกว่าแต่มันมีอยู่อันนึงนะที่เราอะยังไม่เคยลองพยายามทำดู คืออาชีพนางแบบเนี่ย
อืม
มันเป็นอาชีพที่ ทำเงินได้เยอะมาก สมมติว่า
อืม
ถ้าแขกอะแขกสูง180แต่แขกก็ มีอาชีพเป็นนวดไทยอะพี่เก๋เป็นหมอนวดอะ
อืมอืม
แขกได้ชั่วโมงละ 1,000 บาทสมมุติ แต่ถ้าเกิดว่ามัน มีจังหวะหรือโอกาสอะไรบางอย่างเนี่ย แขกได้ จากเป็นหมอนวด จาก therapist อะไม่ใช่หมอนวดจากการเป็น therapist แขกแบบ กลายเป็นนางแบบขึ้นมาเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเข้าถึง
อืมอืม
เส้นทางที่พาเราไปสู่จุดนั้น กลายเป็นมีรายได้เดือนละล้านบาท สมมุติยกตัวอย่าง
อืม อืม
คือคุณโทนี่เขาก็บอกว่าก็เข้าใจแหละว่าการที่จะฝ่าฟันไปเป็นนางแบบระดับโลกอ่ะ มันยาก
อืม
แต่ถ้าเราไม่มีแพลตฟอร์มให้คนน่ะ
ได้ลอง
ได้ access ไ
อืม
ด้เข้าถึง
อืมอืมอืม
เราจะรู้ได้ยังไง ต่อให้ทั้งเมืองไทยเนี่ยทำแล้วได้2คนน่ะ มันก็ยังดีกว่าไม่ได้เลย แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มีนางแบบไทยอ่ะ2คนไปบุกเบิกแล้วอ่ะ
จริง
มันก็จะทำให้มีแรงบันดาลใจ มันก็จะทำให้คนเกิดจินตนาการใหม่ นี่แขกพูดถึงจินตนาการใหม่อีกแล้วนะ ไอ้เรื่อง Thai Face Top Model เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจินตนาการใหม่
อืม
และเป็นความกล้าจินตนาการด้วย
อืม
บางทีนะพี่เก๋คนไทยเราเนี่ยเกิดมาพร้อมกับ mentality ว่า เราไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนั้น
อืม
คนไทยถูกฝังหั
เราไม่กล้าฝัน
วจากความเชื่อทางศาสนา หรือความเชื่อทางแบบที่มันเป็น โบราณนะคะ ลึกๆอ่ะคนไทยเชื่อเรื่องบุญธรรมกรรมแต่ง แล้วเราอ่ะชอบเชื่อว่าชีวิตเราถูกลิขิตมาแล้ว
อืมอืมอืม
เช่น
ใช่มี
สิ่งเนี้ย
ชีวิตมีชะตามาแล้วไม่ต้องเป็นแบบนี้เราถูกกำหนดมาเป็นแบบนี้เราก็ต้องก้มหน้ารับชะตากรรมเพราะว่า
แล้ว
ในชาติปางก่อนเราทำมาแบบนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
คืออันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะเรื่องกรรมเก่าอ่ะแต่ไอ้เรื่องที่เราอ่ะถูกฝังหัวว่าเราไม่
อืม
deserve หรือสิ่งนี้ไม่ได้เหมาะกับเราบางทีมันเกิดจากวาทกรรมที่ถูกผลิตซ้ำๆเช่น
กินเลยหูดูเส้นวุ้นเส้นเขาซอสงาแบบนี้นะ
มันจะมีคนไทยชอบพูดอย่างเงี้ยอย่างสมมติว่าคึกฤทธิ์ปราโมชเคยเขียนว่าประเทศนี้ถ้านักการเมืองไม่คอร์รัปชันถนนก็คงปูด้วยทองไปแล้ว
อืม
สมมติว่าเราอ่านเจอประโยคเนี้ยพี่เก๋แล้วคนไทยก็จะพูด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 จนเราฝังหัวพี่เก๋ว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ประเทศไทยอ่ะ
อืม อืม
จะพ้นจากวงจรอุบาทนี้เพราะ
อืม
เรารับมันมาเหมือนกับว่าสิ่งนี้เป็นชะตากรรมของเรา หรือเราชอบคิดว่าคนไทยยังไงก็ไม่มีวันพูดภาษาอังกฤษได้
อืม อืม
เพราะก็เพราะเราเป็นคนไทยไง
อืม
เพราะว่าคนไทยไม่เก่งเพราะว่าคนไทยไม่มีวินัยเพราะว่า คนไทย ใจไม่สู้ คนไทยไม่อดทนเหมือนคนญี่ปุ่นคนไทยใจไม่สู้
อืม
คนไทยไม่มีความกล้าเหมือนคนฟิลิปปินส์คนไทยไม่มีพรสวรรค์แบบคนฟิลิปปินส์อะไรอย่างเงี้ยคือเราชอบมี
เออเออ ที่ร้องเพลงแบบคริสติน่าอากีล่าอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมเออไม่แล้ว
เราจะมี excuse ให้ตัวเองเสมอว่า เรามีเอกลักษณ์บางอย่างเกี่ยวกับความเป็นไทยที่ทำให้เราอะไม่สามารถเป็นที่หนึ่งของโลก พี่เก๋นึกออกปะมันมี mindset แบบนี้
เพราะเราเป็นแบบนี้นึกออกนึกออก มันเป็น mindset ที่มันกดกันเองด้วยนะว่าอย่าไปฝันไกลเราเอาแค่นี้พอเราทำแค่นี้พอเราอยู่แบบนี้ก็พอแล้วเราอย่าฝันไปไม่ถึงหรอกมันทำให้คือมันไม่มีบรรยากาศที่ทำให้เรานั้นมีความทะเยอทะยาน คนไทยไม่รู้จักคำว่า ambition ambitious มันดูรู้สึกว่ามันดูเป็นคือในบางมุมตอนแรกเนี่ยตอนแรกที่พี่โตมาเนี่ยพอเจอคำว่า ambitious อ่ะมันเป็นความหมายกึ่งเชิงลบนิดนึงนะสำหรับคนที่แบบโตมาใน
มันดูเป็นเรยาในดอกส้มสีทองอ่ะพี่เก๋
ความ conservative อะ ใช่วันเดมันเป็น
คือคน
มันเป็น
ทะเยอทะยานอยากได้อยากมีอยากเป็นอ่ะ
อารมณ์
มันเป็นเรยาในดอกส้มสีทอง
มันเป็น เออซึ่งเป็น wannabe เป็น wannabe ซึ่งแบบว่าจริงๆมันก็ไม่ผิดไม่ใช่เหรอวะคนในวันหนึ่งคุณบอกคุณต้องการคนปากกัดตีนถีบแต่ว่าพอคนปากกัดตีนถีบจะไปตรงนั้นก็อย่าไปอย่าไปเลยแค่นี้ก็พอแล้วมันก็จะทำให้ทุกอย่างในประเทศไทยหลายๆอย่างเนี่ยมันออกมาแค่เนี้ยเราไม่กล้าฝันไปไกลเวลาคุณจะทำอะไรนะ จะก่อสร้าง Entertainment Complex ก็ทำแค่นี้พอแล้วกันไม่ต้องทำเยอะเดี๋ยวมันไม่จำเป็นหรอกเราจะก่อสร้างศูนย์ราชการ
แล้วจะมองว่าไม่ได้ คนไทยมีคาสิโนไม่ได้ เพราะคนไทยไม่มีวินัย
เออ <coughs> อืม
คนไทยไม่เหมือนคนญี่ปุ่น คนไทยไม่เหมือนสิงคโปร์ดังนั้นจะไปมีคาสิโนเหมือนเขาไม่ได้ อันเนี้ยเป็น mindset แบบนี้ด้วยนะ
ใช่
คือเป็น mindset แล้วก็พอเป็นเลยาในดอกส้มสีทองอ่ะ
ใช่
ทำไมอ่ะ ทำไมลูกยามจะเป็นแอร์โฮสเตสมันผิดตรงไหน
อืม
พอนางเอกอ่ะเป็นลูกของคนใช้ แล้วก็พ่อเป็นแขกยาม แล้วดิ้นรน up class ตัวเองไปเป็นแอร์โฮสเตส นักเขียนนิยายอ่ะก็ต้องกำหนดชะตากรรมให้คนนี้เป็นคนไม่ดี เพราะมันทะเยอทะยาน
อืม
เพราะมัน
อืม
อยากทำอะไรเกินตัว เพราะมันไม่เจียมตัวจากกำพืชที่ต่ำต้อย you มีกำพืชต่ำต้อย
อืม
you ไม่มีสิทธิ์ที่จะอยากจะ อยู่ใน สถานะเดียวกับ
อีก เออ
บ้านของเจ้านายคุณอะไรอย่างเงี้ยพี่เก๋ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เรื่อง Thai Face Top Model นี่นะมันมีหลายมิติอยู่ตรงนี้มาก
จริง
คือ
อืม
คุณทักษิณเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่อยู่ในกรอบคิด ว่า สิ่งนี้เป็นไปไม่ได้สำหรับคนไทยอ่ะ คุณทักษิณนะเชื่อเรื่อง
อืม
possibility แล้วเชื่อใน any possibility ถ้าคุณทักษิณเป็นคนไม่เชื่อใน
จริง
possibility คุณทักษิณจะ give up เรื่องการต่อสู้เพื่อให้ได้กลับบ้าน
อืม
เชื่อไหมว่ามันมีแค่ 1% เท่านั้นหลังการลี้ภัย 17 ปีที่คุณทักษิณมีโอกาสจะกลับบ้านน่ะ แต่คุณทักษิณน่ะ ไม่เคย give up ว่าต่อให้มี possibility แค่ 1% น่ะ กูก็จะ take possibility นั้น seriously แล้วทำทุกวิถีทาง
อืม
ให้เกิด possibility นั้น
อืม
แล้วสิ่งที่แขกไปเจอกับตัวเองนะพี่เก๋คือตอนที่แขกไปดารัมซาลาที่อินเดียเดือนหนึ่ง แขกไปฝึกโยคะใช่ป่ะพี่เก๋แขกไปเจอ
อืม จำได้จำได้
mindset คนอินเดีย แล้วแขกอ่ะมัน empowering แขกมาก ใครๆที่คิดว่าคนอินเดียเป็นคนโกหกชอบหลอกลวงนักท่องเที่ยวขายของบอกราคาโกงราคาอะไรอย่างเงี้ย พอเราไปสัมผัสจริงๆอ่ะแม้ว่ามันจะมีสิ่งนั้นจริงอยู่กับพ่อค้าคนอินเดียนะพี่เก๋
อืมอืม
แต่เขาทำให้แขกสัมผัสเรื่อง
อืม
possibility อ่ะ
อืม
คือไปดีลกับคนอินเดียนะพี่เก๋ คนอินเดียไม่เคยพูดว่าสิ่งนี้ทำไม่ได้
อืม
คนอินเดียบอกว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้มาดามถ้ามาดามต้องการน่ะมาดามจงยืนอยู่ตรงนี้แล้วผมจะพยายามทำทุกความปรารถนาของมาดามให้เป็นความจริงพี่เก๋
เซนโซไดน์แตกต่างเพราะมีโพแทสเซียม Shield ลดเสียวฟันได้จริง ลองเลย
อืมอืม
แล้วด้วย mindset แบบเนี้ยเฮ้ย ร้านพี่เก๋ร้านชำที่แบบ อยู่กลางป่าสามารถซื้อตั๋วเครื่องบินให้แขกได้อะเปลี่ยนตั๋วเครื่องบินให้แขกได้อะคอมเสียไม่เป็นไรมาดามรอแป๊บนึงเสียมันก็ต้องซ่อมได้สิเป็นไปได้ยังไงบนโลกใบนี้ไม่มีของที่เสียแล้วซ่อมไม่ได้
อืม อืม
พี่เก๋
อืม
มันทำให้แขกแบบกลับมาทบทวน mentality แบบคนไทยคนไทยชอบมี mentality ยอมแพ้อะไรง่ายๆแล้วกลับจากอินเดียนะพี่เก๋แขกเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยอะแขกเป็นคนที่มองหาแต่
อืม ใช่ ใช่
solution แล้วแขกกลายเป็นคนที่มองหาแต่ possibility
เราไม่มองเราไม่กินอุปสรรคเป็นอาหารเช้าไง <laughs> ซึ่งอันนี้ไง
ใช่
มีคนบอกว่าเหมือนกับที่นี่ไงเราเป็นแค่ลาเราไม่ใช่ม้าเห็นป่ะแค่นี้ก็ผิดแล้วอะตอนนั้นที่ใครพูดอะ สิริกัญญาใช่ไหม
ใช่
เราเป็นลา
ไปดีเบตกับหมอมิ้ง
เออเนี่ย ทำไมเราต้องเป็นอยู่ใน loser attitude แบบนี้ล่ะในเมื่อมันมีความทะเยอทะยาน เนี่ยอีกอย่างหนึ่งทะเยอทะยานเนี่ยมันก็แบบมันดูไม่ดีเหมือนกันนะมันมี negative sense อยู่ในนั้นแต่แขกที่ว่าพอแขกพูดถึงอินเดียเนี่ยคนดีนะมันไม่ปิด possibility เลยล่าสุดเพื่อนพี่เนี่ยเป็นเล่าให้ฟังว่าE-commerce
ใช่
อินเดียมันก้าวไปอีกขั้นหนึ่งแล้วว่าจากนี้ไปคุณสามารถสั่งของได้แล้วมาส่งให้คุณได้ภายใน15นาที อย่างเช่นแขก ไปประชุมแล้วแขกลืมเอาเข็มขัดมาแขกสามารถที่จะกดสั่งว่าฉันอยู่ตรงนี้แล้ว15นาทีฉันขอเข็มขัด มีคนเอามอเตอร์ไซค์ส่งเอาเข็มขัดมาให้เลยมันเกิดสิ่งที่เรียกว่า dark warehouse แล้วก็เอาของที่เรียกว่า รู้ว่าคนต้องใช้แบบด่วนเนี่ย มารอส่งให้ทันที คิดดูว่านี่คือคนอินเดียที่ไม่ยอมแพ้จริงๆแล้วแบบกำลังเติบโตอย่างมากบอกคนบอก Shopee กำลังปวดหัว
ใช่ คือ mentality คนอินเดียแล้วก็คนอินเดียทุกคนนะพี่เก๋จะเป็นคนที่แบบแสวงหาทุกโอกาส
อืม
แล้วก็ไม่กลัวที่จะลองแล้วล้มเหลว
อืม
เขายินดีที่จะลองลองแล้วไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเลยก็อย่างน้อยก็ได้ลองอะไรอย่างเงี้ยกลับมาเรื่องที่ Thai Face อะค่ะคือคุณทักษิณก็มองว่าในตลาดของการเป็นนางแบบอะคือถ้านางงามอะความงามแบบนางงามอะมันเป๊ะใช่ไหมนางงามต้องมีมาตรฐานของ
อืม
หน้าหุ่นผมผิวในขณะที่นางแบบอะตลาดของนางแบบอะมีทั้งนางแบบนายแบบสูงวัยมีทั้งทุกโครงหน้าทุกสีผิว
อ่า อืมอืมอืม อืม
และมีความ exotic สิ่งที่ขายดีที่สุดอะในวงการนางแบบอะไม่ใช่ความสวยแบบนางงามแต่คือความโดดเด่นของ
อืม อืม
character
อืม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 
อะเมื่อมันเป็นความโดดเด่นของ character อะระหว่างเราไปแข่งในตลาดนางงามซึ่งเราสู้ลาตินอเมริกากับสู้อินเดียยาก
อืมอืม
เราอะมาแข่งในตลาดนางแบบไม่ดีกว่าเหรอเพราะว่านางแบบอะไม่ได้ขาย
อืม
beauty standard get ไหมคะขอให้ทุกคนแยกระหว่างตลาดนางงามกับตลาดนางแบบตลาดนางงามขาย
จริง
beauty standard แต่ตลาดนางงามขาย character
อืม
character จัด character ชัดคุณเกิดได้อันเนี้ยคือสิ่งที่คุณโทนี่เขาบอกว่ามันเป็นโอกาสของหน้าตาแบบไทยคำว่าหน้าตาแบบไทยเนี่ยมันไม่ใช่สายเลือดไทยเพราะสายเลือดไทยมันไม่มีอยู่จริงใช่ไหม
อืม ใช่ อืมอืม
แต่คำว่าหน้าตาแบบไทยเนี่ยก็คือไทยแบบที่เราเป็นกันอยู่ทุกวันนี้ไงคะคือไม่ต้องไปเถียงว่าอันนั้นเป็นเขมรเป็นมอญเป็นอะไรก็ไม่รู้แหละแต่ว่าณวันนี้ที่คำว่าThailand
ก็
as a country เนี่ยมัน exist แล้วนะตั้งแต่มีแผนที่ประเทศไทยแล้วก็มี Thailand as a country แล้ว Thailand as a country เนี่ยจากแม่สายถึงสุไหงโกลกจากบุรีรัมย์ถึงกาญจนบุรีเนี่ยคุณผู้ชมไปถึงระนองเนี่ยขีดเส้นไปทั้งหมดเนี่ยใครก็ตามนะคะที่เกิดและมีชีวิตอยู่ในละแวกนี้นะบวกลบเส้นเขตแดนนิดนึงอ่ะให้เลยไปถึงท่าขี้เหล็กเชียงตุงได้ลงไปถึง
อืมอืม
มาเลเซียทางตอนเหนือได้ ปาลิสกลันตันอะไรไม่ว่ากันอาจจะมีข้ามแดนไปมาได้ แต่ว่าในโซนนี้ค่ะมันจะผสมเจ๊กผสมแขกผสมมอญผสมเปอร์เซีย
หมอนผสม
เพราะว่าคนสายเลือดไทยเนี่ยมีสายเลือดเปอร์เซียผสมอยู่เยอะนะคะบุญนาคนี่เป็นเปอร์เซียหมด
8 สัญญาณเตือนเมื่อคุณขาดแมกนีเซียม คุณอาจจะมีอาการแค่ 1 หรือ 2 ข้อ แต่มันเป็นเรื้อรัง
เป็นต้นนะคะก็ดูหน้าพวกตระกูลบุญนาคก็จะเป็นหน้าแขกเปอร์เซียถูกป่ะแล้วเราก็ผสมร้อยพ่อพันแม่ตกผลึกกันมาอยู่อย่างเงี้ย
อืม
Thailand as a country เนี้ยไอ้ Thai face มันก็คือ represent Thailand as a country และใครก็ตามที่เกิดภายใต้ขอบขันธสีมา Thailand as a country เนี่ยค่ะมึงก็มีสิทธิ์เป็น
ครับ
Thai face เข้าใจไหมแล้วมึงไม่ต้องมานั่งเถียงกันว่าไทยแท้คืออะไร
ใช่
เรื่องว่าเถียงกันว่าไทยแท้คืออะไรเนี่ยมันเป็นงานเอาไว้คุยกับสุจิตวงศ์เทศ
อืม <chuckles>
งานโบราณคดีงานมนุษยวิทยา
อ่ะ อืม
ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้นพี่แขกอะ
เอา
been there done that กับการนั่งคุยว่าอะไรคือไทยแท้แต่ณวันนี้ Thai face คือคนที่เกิดภายใต้ขอบขันธสีมาอันนี้นะคะไม่ได้ไปกรีดเลือดดูว่าคุณมีมอญกี่เปอร์เซ็นต์มีเปอร์เซียกี่เปอร์เซ็นต์มีญี่ปุ่นกี่เปอร์เซ็นต์เป็นลูกเมียเช่าตอนสงครามเวียดนามกี่เปอร์เซ็นต์ไม่ได้สนใจตรงนั้น
อ่า อืม
get นะ
อืม
ก็จะเป็นเฟ้นหาหน้าตาที่ไม่ได้ทำศัลยกรรมซึ่งไม่ได้บอกว่าการทำศัลยกรรมไม่ดีแต่ความที่เขาอยากสร้างจุดขายจุดแข็งเขาต้องการให้คนน่ะ มองเห็นความงามที่อยู่นอกเหนือ beauty standard ว่าไม่ต้องหน้าเกาหลีไม่ต้อง
อืม
มีตาเป็นลูกครึ่ง อิตาล
อืมี
อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องก็มาโหนกแก้มสูงๆตาตีๆจมูกแบนๆกรามใหญ่ๆหรือจะอะไรก็ได้ได้หมด
อืม
ได้หมด
ใช่ ใช่ใช่ก็เนี่ยถ้าเกิดเราไปดูที่วันนี้เขาแถลงข่าวนะครับเขาไม่ได้กำหนดเลยนะขอเพียงแค่หน้าของคุณนั้นไม่ผ่านการศัลยกรรมก็คือหน้าสดๆหน้าแท้ๆของคุณให้คุณมั่นใจในความเป็นตัวคุณเองแล้วเพิ่งเห็นรางวัลแขก ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ไปไหนเลยนะไม่ได้ไปไหนเลยนะรู้ไหมรางวัลที่หนึ่งที่คุณชนะได้เท่าไหร่ทายสิ ทาย
500,000
500,000อันดับสอง300,000อันดับสาม200,000 และโอกาสที่คุณจะได้ก็คือว่าคุณเนี่ยจะได้ไปทำงานกับเอเจนซี่ที่นิวยอร์ก1ปีพร้อมกับมีเงินเดือนและที่พักให้ด้วยครับว่าประสบการณ์1ปีที่นิวยอร์กถ้าคุณไม่เกิดคุณก็ดับก็ช่างมันแต่อย่างน้อยเนี่ยคุณได้ไปเห็นนิวยอร์กกับการทำงานในแวดวงซูเปอร์โมเดลอ่ะคุ้มแล้วเพราะว่างานนี้
อืม อืม
คือเราเห็นอย่างคุณลูกเกดมาใช่ไหมครับเห็นช่างภาพอย่างคุณใหญ่อมาตย์นิมิภาคมานอกจากนี้ยังมีเนี่ยฮะ เขาบอกว่า คนที่เป็นคุณอาร์ตใช่ไหมที่แบบโพกใช่ไหมอารยาซึ่งเป็นสไตลิสต์อยู่ในวงการนี่คือเป็นตัวแม่ในวงการเนี่ย
พี่อาร์ตไง
เออพี่อาร์ตไงครับนะ
พี่อาร์ตเนี่ยโอ้โหเขาแต่งตัวดีทุกครั้งเลยอะแขกชอบสไตล์การแต่งตัวพี่อาร์ตมาก
เออ ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่คุณได้ไปเรียนแค่คุณได้ไป train กับคนเหล่านี้นะ ก็สุดยอดประสบการณ์แล้วคือก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างที่แขกบอกไปไงว่า คนที่เป็น beauty standard เนี่ยเราเห็นว่าคนนี้เป็นนางงามคนนี้เป็นนางงามแต่จริงหน้าแบบเราเนี่ยเฮ้ยมันอาจจะเตะตาใครก็ได้แล้วลองไปดูที่เป็นนางแบบเอเชียณวันนี้ในนิวยอร์กอ่ะไม่ใช่เป็นคนที่สวยแบบนี้นะเป็นคนที่ตาขีดเป็นแบบผอมแห้งแรงน้อยไม่ใช่แบบเป็นแบบคนหุ่นแบบดีๆก็ไม่ใช่เนอะอืม
เดี๋ยวนี้มันหลากหลายพี่เก๋คือดีไซเนอร์บางแบรนด์นะอย่างแบรนด์ที่แขกชอบอะ เฟอร์ ลูกของโยจิยามาโมโตะลูกสาวของโยจิยามาโมโตะ นางแบบเขาสูงไม่เกิน158พี่เก๋ทุกคนเลย
อืม อืมอืม
เพราะ เขาก็มีความเป็นขบถอะค่ะ
อืม
แล้วขบถต่อพ่อด้วยไงทำทุกอย่างตรงกันข้ามกับพ่อ ก็เลยเอานางแบบเตี้ยหมดเลยพี่เก๋
อืม อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ต้องว่าจะต้องเป็นว่าผู้หญิงตาโตหน้าอกใหญ่ LS ไม่ใช่อย่างนั้นถูกไหม
มันแล้วแต่ ดีไซเนอร์
อืม จริงเพราะฉะนั้นอย่างน้อยคุณให้คุณไปปรากฏกายต่อนิวยอร์กอ่ะ ถ้าเขาจะเลือกคุณเขาก็เลือก แค่นั้นเอง
คือแต่ว่าการเป็นนางแบบเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเนาะพี่เก๋มันเป็นอะไรที่การแข่งขันสูงต้องอาศัยความอดทนต้องมีวินัยนะ
อืม
คือคุณต้องพร้อมที่จะไปแบบ
อืม
ไปลองอ่ะไปให้เขาดูตัวคัดตัว
อืมเออมีคนบอกว่าต้องชวนพี่เหมากับพี่มู่มาคุยเรื่องนี้ เออ
อืม
เออเออเออ
ใช่ ก็
ใช่ใช่อ่ะ
แต่ก็ไปลองเถอะค่ะสนุกดีใช่ไหม
อืมใช่ <coughs> อย่าปิดโอกาสตัวเองอย่าปิดโอกาสที่จะฝัน อย่าปิดโอกาสที่จะฝันเหมือนกับพี่แขก
กินเลยหูดูเส้นวุ้นเส้นเขาซอสงาแบบนี้นะ
แล้วไม่น่าพี่ไม่น่าเชื่อนะว่าทุนโอดอสเนี่ยมันก็จุดประกายแค่โอดอส summer camp เนี่ยเด็กสมัครกันเป็นแสนคนนะแค่เห็นนี่ก็แบบขนลุกแล้วว่าเออน้องๆทั่วประเทศเขาก็มีความฝันไงไม่งั้นแล้วเนี่ยคุณเป็นเด็กต่างจังหวัดคุณไม่มีโอกาสหรอกที่คุณจะได้ไปดูงานที่อังกฤษดูงานลอสแอนเจลิสมันไม่มีทางหรือแม้แต่ไอ้
คือเนี่ยอย่างที่แขกบอกอะ อย่างวันนั้นที่เราสัมภาษณ์เจ้าของสวนทุเรียนเจริญทรัพย์ใช่ไหม เขาก็บอกว่า
อืม
บางทีอะ ชาวสวนน่ะก็ ชอบคิดไปล่วงหน้าหรือคิดไปเองว่าการไปติดต่อกระทรวงพาณิชย์หรือไปติดต่อกรมทรัพย์สินทางปัญญาเป็นอะไรที่ยาก เป็นอะไรที่เขาไม่ได้ทำมาเพื่อชาวสวนอย่างเราหรอก
อืม
ไม่มีจริงหรอกไอ้ความช่วยเหลือที่เขาพูดอะ
อืม
ก็จะไม่มีใครไป ไม่มีใครไปเดินไปหาไอ้โปรแกรมที่เขาทำออกมาเพื่อช่วยเหลือชาวสวนน่ะพี่เก๋
อืม
ทั้งที่เจ้าของสวนเจริญทรัพย์เขาก็บอกว่า
อืม
เฮ้ยไม่เห็นยากเลยอะ พอไปติดต่อก็คือโห ได้รับ
อืม
องค์ความรู้เทคโนโลยีนวัตกรรมมายกระดับสวนจนได้ GI จนได้หมอนทองกิโลละพันน่ะจนกรมทรัพย์สินทางปัญญามาออกแบบดีไซน์
อืม
packaging ให้อะไรให้พาไป matching ธุรกิจให้ คือแค่นี้เลยนะคนไทยอ่ะต้องออกจาก
อืม
comfort zone ว่า โอ๊ยติดต่อระบบราชการเป็นไปไม่ได้โอ๊ยอันนั้นยากโอ๊ยอันนี้ไม่มีหรอกเอาแค่นี้ก็แล้วกันพี่เก๋แค่การไปเรียนสารพัดช่างอ่ะพี่เก๋เชื่อเปล่าว่าทุกวันเนี้ยคนไทยอ่ะจำนวนมากอ่ะไม่รู้นะว่าตัวเองสามารถไป upskill